เมื่อกี้นี้เราพูดถึงเรื่องของ adjetivo posesivos ใช่ไหม
ค่ะ
adjetivo posesivos ก็คือจะเป็นอะไร adjetivo posesivo ก็คือ mi tu su
อืม
nuestro nuestra vuestro vuestra ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อะไรอีก sus ใช่ไหมพวกนี้จะตามด้วย sustantivo ก็คือคำนาม แต่ทีนี้พอเรามาดูอีกตัวหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเอา sustantivo ขึ้นหน้า แล้วก็ตามด้วย pronombre posesivos pronombre posesivos หน้าตาเป็นยังไงนะเรามาดูหน้าตาของมัน จากคำว่า mi เราเอาบนกระดานไว้เมื่อกี้มีคำว่า mi ถูกไหมเมื่อกี้มี mi มี tu มีอะไรอีก su อะไรอีก nuestro
Nuestras
nuestro nuestra
แล้วก็
nuestra ถูกไหม vuestro vuestra vuestra อะไรก็ว่าไปถูกไหมแล้วก็ sus ตัวนี้เป็นอะไร ทั้งหมดนี้เป็นอะไร ทั้งหมดนี้ก็คือ
Adjetivos posesivos
adjetivos posesivos
Adjetivos
ถูกไหม
posesivos
ทีนี้พอมาดูอ่ะเราเทียบกลับมาตรงนี้ให้เป็น pronombre อ่ะพอเป็น pronombre แล้วจาก mi ก็กลายเป็น mio หรือ mia
อืม pronombre คืออะไรคะ
นะ pronombre posesivos ไง ตรงนี้มันเป็น adjetivo posesivos ถูกไหม
ค่ะ
ทีนี้เราเทียบจาก adjetivo ให้เป็น pronombre จาก mi เราก็ได้คำว่า mío กับ mía
อัน mi แปลว่าของฉัน แล้วถ้า mio กับ mia จะแปลว่าอะไร
ของฉันเหมือนกัน
เหมือนกัน
นะอ่ะถ้า tu เราจะได้คำว่า tuyo tuya
ค่ะ
นะถ้า su ก็ได้เป็น suyo
Suyas
suyo suya นะ vuestro vuestra เป็นอะไร
ก็เป็น nuestros nuestras
เหมือนเดิม
vuestros vuestras
ตัวนี้จะเหมือนเดิมไหมจะเหมือนเดิมเลย vuestro vuestra ก็เหมือนเดิม ตัวนี้จะเหมือนเดิมทีนี้ sus ล่ะเป็นอะไร
Sus ก็จะเป็น suyos suya suyos กับ suyos เหรอคะ
Suyos กับ suyas
Suya ตรงนี้พิมพ์ผิดใช่ไหม
ใช่นะ
Suyas
สังเกตว่ามันจะคล้ายๆกันถูกไหมแต่ว่าหน้าตาจะต่างกันนี่หน้าที่ของมันก็คือต่างกันด้วยเช่นกัน หน้าที่เนี่ยหมายถึงตำแหน่งของมันถูกไหมตัวแรกก็คือ adjetivo posesivo จะตามด้วย sustantivo
แป๊บนึงค่ะ sus นี่ของอะไรคะ
Sus ก็เป็นของตัวนี้ก็คือ ellos ellas sus ก็คือของพวกคุณของพวกท่าน
แปลว่า ของพวกคุณของพวกท่านค่ะ
มันจะคล้ายๆกัน
อันนี้
มันจะคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ดูให้ดีนิดหนึ่งนะว่าหมายถึงตัวไหนนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะทีนี้เมื่อกี้บอกว่า adjetivo posesivo ตามด้วย sustantivo ถูกไหม
ค่ะ
ก็คือเอา mi เอา tu เอา su เอา nuestro nuestra vuestro vuestra sus เนี่ยตามด้วยคำนาม ทีนี้ถ้าทำให้เป็น pronombre posesivo เราก็จะเอา mío mía tuyo tuya suyo suya nuestro nuestra vuestro vuestra suyo suyas พวกนี้
สุโยสุยะ อืม
เอามาตามคำนาม
ค่ะ
ถูกไหมเอาไม่ใช่เอามาตามคำนาม เออใช่ถูกแล้วเอาคำพวกนี้เนี่ยเอามาตามคำนาม
ใช้แทนคำนาม ใช้แทนคำนามดีกว่า
นะ ไม่ได้แทนคำนาม เมื่อกี้ครูพูดว่า
ค่ะ
mi casa พอทำให้เป็น pronombre posesivo มันจะกลายเป็น อะไร ลองเดาซิ
มิกาสะก็จะเป็นมิโอ
ไม่ใช่ ตรงนี้จะเป็น casa mía ไหม อันแรกก็คือเอา possessivo นำหน้าแล้วตามด้วย sustantivo หรือคำนาม
อ๋อค่ะ
อันที่สองเอา sustantivo หรือคำนามไว้ข้างหน้าแล้วตามด้วย
อืม
pronombre pronombre มันจะเป็น mío หรือ mía ขึ้นอยู่กับว่าคำนามนั้นเป็นเพศหญิงหรือเป็นเพศชาย
ค่ะ
ถ้าคำนามเป็นเพศหญิง อย่างเช่น casa เราก็ใช้ mía
ค่ะ
นะแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดว่า casas ปุ๊บเป็นพหูพจน์แล้วนะ mía ก็กลายเป็น mías
อืมค่ะ
นะ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้ครูบอกว่า mi coche อ่ะเปลี่ยน mi เป็น tu แล้วกันเนาะอ่ะอันนี้คือเปรียบเทียบให้ดูนะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะใช้เราก็จะสามารถ
อืม
จดจำได้มากขึ้นว่าอ่ะถ้ามันเป็นตัวนี้ มันก็คือเป็น adjective
อืม
ถ้ามันเป็นตัวนี้มันก็คือเป็น pronoun นะเป็น
ค่ะ
pronombre นะอ่ะ tu coche tu coche ถูกไหม
อืม
พอเราทำอันนี้เป็นอะไรเป็น adjetivo หรือเป็น pronombre
ก็เอา โกเช่เอาโกเช่นำหน้าค่ะ
อ่ะ coche
ก็เป็น
อะไร
ตุโย
coche tuyo ไหม เวลาการใช้งานก็ลักษณะนี้เลย
ค่ะ
นะ อย่างตัวอย่างที่ครูให้ไว้คือ es mi casa ถูกไหม es mi casa มันเป็นบ้านของฉัน ตัวนี้เป็นอะไร เป็น adjetivo posesivo ถ้าเราทำให้เป็น pronombre มันจะกลายเป็น es mía นะ es mía ก็คือตรงนี้เนี่ยใช้จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคำนามขึ้นมาก็ได้
อืม
ลดรูปมันไปเหลือ es mía มันเป็นของฉัน นะ es mía หรือ son mías ขึ้นอยู่กับเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
ค่ะ
นะ tu coche นะหรือ coche tuyo หรือ อะไรได้อีก es tuyo มันเป็นของเธอ
อืม
นะจะเป็นลักษณะนี้นะ อ่ะงงไหมจ๊ะเรื่องนี้
ไม่งงค่ะ
ไม่งงนะ โอเค ถ้าไม่งงครูจะผ่านนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัด
ค่ะ
ทีนี้เราจะมาพูดถึงกริยาสะท้อนตัวเอง เขาเรียกว่ากริยาสะท้อนตัวเอง
ยาส
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สะท้อนแค่ตัวเอง มันสามารถสะท้อนได้ถึง สิ่งที่เรากล่าวถึงหรือถูกกล่าวถึงด้วยเช่นกัน นะ เหมือน reflexive ในภาษาอังกฤษนั่นเอง นะทีนี้ reflexive เนี่ยครับมันจะเริ่มจากอะไร เราจะสังเกตได้จากคำกริยา ที่ยังไม่กระจายนะตามท้ายด้วย se อย่างเช่น levanta Levanta เป็นกริยาปกติอยู่ใช่ไหม แปลว่าปลุกแปลว่าตื่น ถ้ามี se ตรงนี้จะกลายเป็น reflexivo Levantarse ถูกทำให้ลุกขึ้น ถูกทำให้ตื่นหรืออะไรก็ว่าไป นะ Casar แปลว่าแต่งงาน พอใส่ se ลงไป casarse ถูกทำให้แต่งงาน
อืม
นะ อันนี้จะเป็นกริยาสะท้อนตัวเอง ทีนี้รูปแบบของกริยาสะท้อนตัวเองเหล่านี้ มันจะต้องมีการนำตัว se ตัวนี้เนี่ย เวลากระจาย เวลาเรากระจายนะ เราเอา se พวกนี้มาไว้ข้างหน้า เวลากระจายทำวิธีง่ายๆก่อน แล้วตรงนี้ เราดูที่ตรงนี้ก่อน คำกริยาตรง se เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันปล่อยไว้ก่อน
เอาเซไว้ข้างหน้า
เอา se ไว้ข้างหน้าแต่เดี๋ยวมันจะต้องกระจายตามประธานของมัน เดี๋ยวครูเติมให้นี้ให้เต็มๆก่อน ทีนี้ ตรงนี้ blank ไว้นะ เป็น levan คือเอา r ออกถูกไหมแล้วเราก็กระจายตามประธาน
เอาแล้ว
levanto levantas levanta levantamos levantáis levanta นะ ปกติของมันนะ ทีนี้ไอ้ตรง
ค่ะ
se เนี่ยเราต้องกระจายตามประธาน
อืม
รูปของมันมันจะมีอะไรบ้าง ถ้าประธานเป็น yo se มันจะกลายเป็น me
อืม
ถ้าประธานเป็น tú se มันจะกลายเป็น te
อืม
นะ ถ้าเป็น usted él ella มันก็จะกลายเป็น se นะ แล้วก็ต่อมาด้วย nos os แล้วก็ se นั้นเวลาเราท่องส่วนของ pronombre ที่เป็น reflexivo ก็คือ me te se
อื ม
nos os se ให้เราจำเป็นชุดๆแบบนี้ เพราะว่ามันยังมีกรรมตรงแล้วก็กรรมรองอีกที่มันจะต้องกระจายในรูปแบบนี้
อืม มี ค่ะ
อย่างเช่นบอกว่า me levanto ฉันตื่น ฉันไม่ได้ฉันตื่นธรรมดาฉันถูกทำให้ตื่น
ค่ะ
ตื่นจากอะไร อาจจะเป็นนาฬิกาที่เราปลุกไว้
ค่ะ
คนข้างบ้านทะเลาะกันเสียงดังลั่น
ค่ะ
มีรถคันหนึ่งขับมาจอดหน้าบ้านแล้วเปิดเพลงเสียงกระหน่ำ
อืมใช่
หรืออะไรก็แล้วแต่
effective
ทำให้ฉันลุกขึ้นทำให้ฉันตื่นขึ้น ใช่ไหม แต่ไม่ได้ตื่นจากตัวเรา
ค่ะ
อาจจะตื่นจากสิ่งแวดล้อมภายใน หรืออาจจะตื่นจากการที่สมมติเราลุกขึ้น6โมงเช้าทุกวันพอ6โมงเช้าปุ๊บร่างกายเรามีปฏิกิริยาตอบโต้
ค่ะ
ถูกไหม ต่อมา ลักษณะเดียวกัน อันนี้คำว่า casar ทำยังไง ฉันต้องแต่งงาน ฉันต้องแต่งงานกับฉันถูกทำให้แต่งงาน
ค่ะ
นะถ้าฉันถูกทำให้แต่งงานตรงนี้เราเอาคำว่า เอา se ไว้ตรงนี้ก่อนถูกไหม ยกไว้ลอยๆเวลาเราจะกระจายเวลาจะมาใช้จริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ casarse
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนเป็น yo ใช่ไหมก็เป็น me te แล้วก็ se nos os se นะ me ก็เป็น caso casas casa casamos casáis casa อันนี้คือแต่งด้วยตัวของตัวเองใช่ไหมก็คือฉันแต่งงานนะฉันถูกทำให้แต่งงานคือตัวเองทำให้แต่งแต่ถ้าบุคคลอื่นทำให้ฉันต้องแต่งงาน
อืม ค่ะ
อย่างเช่นเธ
ค่ะ
อทำให้ฉันต้องแต่งงานกลายเป็น
ค่ะ
te casa เราจะมาใช้ตัวนี้ te caso เธอ te caso เธอทำให้ฉันต้องแต่งงาน
ค่ะ
นะ แล้วถ้าเป็นบุคคลอื่นที่สะท้อนมาถึงเราก็เป็นอย่างนี้ หรือถ้าเป็นบุคเราสะท้อนไปยังบุคคลอื่นเช่น me casas me casas เธอแต่งงานกับฉันไหม
อืม
นี่คือเราเป็นคนทำให้เกิด reflexive ที่เขา
อืมค่ะค่ะ
ถูกไหม me casas นะแต่งงานกับฉันไหม se casa หรือ se casan พวกเขาต้องแต่งงานกันหรือถูกทำให้แต่งงานกัน ลักษณะนี้เป็นการสะท้อนขึ้นมาถึง ตัวเราเองด้วยเป็นผู้กระทำเหตุการณ์ หรือคนอื่นกระทำเหตุการณ์แล้วมาสะท้อนที่เราด้วย หรือนอกจากบุคคลแล้วอาจจะเป็นวัตถุหรืออาจจะเป็นสิ่งใดก็ตาม
อืม
ที่มันสะท้อนมาถึงเราหรือเราหรือวัตถุนั้นสะท้อนไปยังบุคคลอื่นนั่นเองนะก็จะเป็นลักษณะนี้
อืม
ถ้าเราจำตรงนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ยาก แต่ดูเหมือนยาก
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะจบไปแค่เรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นนะถ้าเกิดว่าให้เรื่องอื่นต่อหรือว่าเพิ่มเรื่องอื่นต่อ มันจะเกิดอาการมึนงง
ค่ะ
ถูกไหมทีนี้เราก็จะเริ่มและเริ่มที่จะมาทำงานกัน
อืม
เพื่อที่จะได้รู้วิธีการใช้นะสำหรับเรื่องของ
อืม
reflexivo ในวันนี้ที่ครูบอกว่าครูจะจบแค่ตรงนี้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวหลังไมค์มีต่อนะ ทีนี้จะมีเรื่องนี้ที่ครูจะเติมให้อีกนิดนึงเป็นการทบทวนเรื่องของ gerundio จำได้ไหม gerundio หน้าตาเป็นยังไง
ภาษาไทยได้ไหมคะ
Gerundio Gerundio คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น
อืมเปลี่ยนชีตไหมคะอาจารย์
นะ
เปลี่ยนชีตเปลี่ยนบทไหม
ไม่ต้องไม่เรื่องนั้นแหละอยู่ในหน้านั้นแหละ มีมันต่อเนื่องกันมาเลยไง
ค่ะ เครุนดิโอ
หลังจาก reflexivo แล้วหน้าถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ gerundio
อันนี้นะคะ
นี่ไง ถูกต้องนะ
อ่าโอเค
Format ของหรือ forma ของ gerundio คือ verbo estar ตามด้วยคำกริยาถูกไหมตามด้วย verbo ที่ลงท้ายด้วย ar a r หรือ er ก็ตาม
ค่ะ
ส่วนท้ายตรงนี้ r a r e r เราตัดทิ้งแล้วเราเติม ando เข้าไป ส่วน ar กับ er เราเติม iendo นะเพราะฉะนั้นถ้าครูบอกว่าฉันกำลังเรียนหนังสืออ่ะครูให้อันนี้มาก่อน อ่ะ Está estudia ใช่ไหม เราจะทำให้เป็น gerundio เราทำยังไง Está ถ้า yo เรากระจายเป็นอะไร Estoy ถูกไหม Estudia ตัด ar ออก ถูกไหม แล้วเราเติมอะไร ando เข้าไป มันจะกลายเป็น Estoy estudiando นะถ้าบอกว่าพวกเขากำลังเรียน อ่ะ เอานี้เอา estoy เหมือนเดิม อันนี้คือ yo ใช่ไหม ฉันกำลังเรียนหนังสือ ถ้าบอกว่าพวกเขากำลังเรียนใช่ไหม ก็ต้องเป็นอะไร ellos จาก está ที่เมื่อกี้ yo เป็น estoy ใช่ไหม
ค่ะ
ellos ต้องใช้เป็น están están อะไร เหมือนเดิมเลย estudiando
ค่ะ
นะเหมือนเดิมเลยนะ ทีนี้มาดูกลุ่มที่ลงท้ายด้วย er หรือ ir บ้าง ถ้าครูบอกว่า ฉัน กำลังเดิน ไม่เอาฉันดีกว่า หล่อนกำลังเดินถูกไหม
หล่อนกำลังเดิน
หล่อนก็คือกริยา estar กระจายเป็น está ถูกไหมคือบุรุษที่ 3 เอกพจน์ถูกไหมหล่อน กำลังเดินทำยังไง corre ตัด er ทิ้ง
อืม
ก็จะเหลือ corre แล้วเติม leyendo ก็กลายเป็น está corriendo นะ
อืม
ถ้าบอกว่าพวกเรากำลังเดิน พวกเราคือ nosotros ใช่ไหม está เราต้องเป็นอะไร เป็น estamos estamos อะไร
ก็
corriendo เหมือนเดิม
Corriendo.
เพราะฉะนั้นตรงข้างหลัง verbo estar ไม่ว่าจะเป็น verbo อะไรก็ตาม ไม่ว่าเราจะกระจายในรูปของประธานตัวไหน ข้างหลังตรงนี้จะเหมือนเดิม แต่ verbo estar ต้องกระจายตามประธาน
อืม
นะเพราะเราก็จะได้รูปของ gerundio นะ
กำลังกระทำ
กำลังจะทำกำลังกินกำลังเดินกำลังนอนกำลังเล่นนะ อ่ะ กลุ่มที่ลงท้ายด้วย A A E R escribir
S
นะเขียน ถ้าบอกว่า Rafael y Sabina นะเป็นพหูพจน์ถูกไหม Está ต้องกระจายเป็น están Escribir เราจะทำยังไงให้มันเป็น gerundio ให้ได้ เราก็ตัด er ทิ้งถูกไหมจะเหลือ escri แล้วก็ be ถูกไหม
ค่ะ
แล้วเติม leyendo เข้าไป
เติมเข้าไป
ก็กลายเป็น Rafael y Sabina están escribiendo ถูกไหมมันก็จะได้เป็น
อืม
gerundio แล้วประโยคนี้ก็จะบอกว่าราฟาเอลกับซาบีน่ากำลังเขียน
กำลังเขียน
นะ หรือ ถ้าครูบอกว่า Tú tú เราต้องกระจายเป็นอะไร
Tú
Está เป็น estás Escribir escribir ล่ะ เราก็ดึงที่เรากระจายมาใช้เลยเป็น escribiendo นะอย่างที่ครูบอก ก็คือคำ verbo ที่อยู่ข้างหลัง estar กระจายเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่ estar ต้องกระจายตามประธาน
ค่ะ
นะเราก็จะได้รูปของ gerundio นะ คำใดบ้างที่เป็น gerundio คำกริยาเป็นได้หมดทุกคำที่เป็น gerundio กำลังกินกำลังเดินกำลังวิ่งกำลังอาบน้ำ
มีคำยกเว้นบ้างไหมคะ
คือกริยาทุกกริยาเนี่ยมันก็สามารถเป็น gerundio ได้หมดเลย แต่คำที่จะยกเว้นเนี่ยมันไอคำยกเว้นเนี่ยมันไม่มีอ่ะแต่ว่าจะมีกริยาที่ผิดปกติที่เราจะกระจายตามพวกนี้ไม่ได้
ไม่มี อ๋อ
นะ
ยกเว้นก็คือกริยาผิดปกติ
ใช่ อย่างเช่นกริยาที่มันผิดปกติก็จะมี verbo ir เราจะมา ir มันเขียนอย่างนี้ใช่ไหม ir สองตัว verbo ir เวลาเรากระจายเป็น gerundio เราจะตัด ir ออกแล้วมันจะเหลืออะไรก็ไม่เหลืออะไรเลย ถูกไหมแล้วเราจะกระจายยังไง ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือกลายเป็นเอา ir มันจะกลายเป็น yen ไม่ใช่ yen เป็น yendo กริยา ir มันจะกลายเป็น yendo เพราะฉะนั้นเวลาเรากระจายก็คืออย่างเช่นฉันกำลังไปก็เป็น
ค่ะ
estoy estoy เนี่ยเอากลับมาใช้เหมือนเดิมนะ está yendo นะ
อืมค่ะ
หรือ estamos yendo พวกเรากำลังไป
อืม
นะนี่คือกริยาผิดปกติ ตัวต่อมาของกริยาผิดปกติ หรือ verbo irregular นะ ตัวต่อมาของมันก็คือ leer ที่แปลว่าอ่าน
ค่ะ
นะ leer ที่แปลว่าอ่าน
ค่ะ
Leer L E E R นะตัวสะกดของมัน เราจะทำให้เป็น gerundio เราก็ต้องทำให้มัน เป็นรูปที่เขากำหนดมาให้ ไหม คำว่า leer มันก็จะกลายเป็น leyendo นะ ถ้าคำว่า venir ที่แปลว่ามาถึง มันจะกลายเป็น viniendo ได้ไหม viniendo
เบเนียมาถึง
viniendo นะ ต่อมา decir
อ่านว่าบีเบียนโดใช่ไหมคะ
ใช่ decir แล้วก็กลายเป็น diciendo
เดเซีย
นะ pedir pedir กลายเป็น
เป
pidiendo
เปเดียใช่ไหมคะ
ใช่ pedir
เปดีร
servir กลายเป็น
เซเบียเหรอคะ
sirviendo
เซบี
dormir กลายเป็น durmiendo นะอันนี้ก็คือตัวอย่างของ verbo irregular ที่จะอยู่ในรูปของเวลาที่เราจะทำให้มันเป็น gerundio
อาจารย์แปลให้หน่อยค่ะ Decir pedir servir dormir
Decir แปลว่าพูดแปลว่าบอก
ค่ะ
Pedir แปลว่าขอ
ขอ
Servir แปลว่าบริการ
บริการ
หรือแปลว่าเสิร์ฟ
เสิร์ฟก็ได้
Dormir แปลว่าหลับ
หลับค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าพวกเรากำลังหลับ เราทำไง
ก็ขึ้นด้วยคำว่าพวกเรา
พวกเราคือคำว่าอะไร
No so
Nosotros แล้วไงต่อ
ก็เป็น
กฎของ gerundio มันคือ format ของมันคือ
Está
Está nosotros está เป็นอะไร
Estamos ค่ะ
Estamos
อยู่ตรงนี้พอดี แล้วก็หลับก็จะเป็น
แล้วอะไรอีก
durmiendo ค่ะ
Durmiendo
ค่ะ
ไม่ใช่ miedo นะ miedo มันแปลว่ากลัว Durmiendo
ดู ดูเมียน
Nosotros หรือ nosotras ส่วนใหญ่เป็น nosotros estamos durmiendo พวกเรากำลังหลับ
เรากำลังหลับ
นะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ gerundio ที่เขาทวนมาให้จากบทเก่าๆที่แล้วแล้วมา วันนี้ครูจะให้เท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเรื่องของแบบฝึกหัด แล้วก็มาฝึก สนทนากันนะ ว่าเราจะไปได้ขนาดไหนนะจ๊ะ